ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Bloxburg จะบอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นเป็นปีเลยก็ว่าได้นะกับ map นี้ แล้วใน map นี้เนี่ยมันก็ได้ทำการอัปเดตล่าสุดเมื่อนี่เลย เดือนเมษายนที่ผ่านมา จะบอกว่าอัปเดตล่าสุดนั้น ไม่เป็นที่พอใจกับผู้เล่น Bloxburg เป็นอย่างมากทำไมผู้เล่น Bloxburg ถึงไม่พอใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แต่มันมีข่าวลือมาว่า Bloxburg เนี่ยมีการแบบว่าให้เล่นฟรีแล้ว แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะทุกคน เพราะว่าพี่นิวเนี่ยได้ใช้อีก ID หนึ่งเข้าไปดู ID ที่ยังไม่เคยซื้อ Bloxburg อ่ะ ปรากฏว่าเราก็ต้องจ่าย 25 Robux ในการที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้ มาดูกันว่าอัปเดตแรกนั้นคืออะไรนี่เลยให้เราทำการกดเล่นใช่ไหม มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะไปสร้างบ้านของเราหลังไหนนะที่เราเคยสร้างไว้ แต่คราวนี้มันมีการอัปเดตบ้านสำเร็จรูปมาแล้ว โดยการคลิกตรงนี้ buy plot เห็นไหมทุกคน พอพี่นิวคลิกเข้าไปเนี่ยมันบอกว่าคุณเนี่ยต้องทำการซื้อแปลงเปล่าก่อนในราคา 300 ซึ่งใช้เงินในแบบ Bloxburg นั่นเองนะ คิดดูดิทุกคนในการที่เราเนี่ยจะเข้าไปเลือกซื้อบ้านสำเร็จรูปเนี่ย เราต้องจ่าย 300 อ่ะ ก็ต้องจ่ายแหละนะ พี่นิวก็จ่ายไป แต่ปรากฏว่าเงินไม่พอ <laughs> เห็นไหมว่าเงินไม่พออ่ะ เงินพี่นิวเนี่ยมีแค่ 125 นะ ซึ่งเงินใน Bloxburg นี่คือขายแพงมาก แล้วก็ในพี่นิวก็จะยอมซื้อเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมันเป็นยังไง มาเลยเราต้องจ่าย 300 นะ ในการที่จะเข้าไปเลือกซื้อบ้านสำเร็จรูปไป มาดูกันว่าบ้านสำเร็จรูปนั้นเป็นยังไงอ่ะก็เป็นแบบนี้ จะเห็นว่าของฟรีนี่คือแปลงเปล่านะ แปลงเปล่าเลยไม่มีอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดบ้านราคาถูกสุดก็ราคา 7,500 นะ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถแบบว่าดูได้ว่าบ้านเป็นยังไง มันก็เป็นบ้านดั้งเดิมของ Bloxburg นะทุกคน แต่พอเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าบ้านมันก็เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหม แล้วคราวนี้มันก็ต้องใช้เงินซื้อนั่นแหละนะ ราคาถูกสุดก็ 7,500 ส่วนแพงสุดก็ประมาณ 300,000 แต่พี่นิวชอบบ้านหลังนี้มากเลยอ่ะ มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากทุกคนนะ มันมีแบบบึงบัวอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ และเราเนี่ยยังสามารถเลือกดูรูปภายในบ้านได้ด้วยนะ เหมือนกับว่าเป็นการเลือกซื้อบ้านที่แบบว่าครบวงจรมากๆ จะบอกว่าบ้านสำเร็จรูปนี่คือสวยนะ สวยเลยแหละ ก็ลองเข้ามาเลือกดูบ้านกันนะทุกคน เพียงแต่ว่าพี่นิวนั้นก็คงยังไม่ซื้อหรอกนะ เพราะว่าเงินไม่พอนะจ๊ะ แล้วสิ่งที่คนไม่พอใจอีกนั่นคือ ตรงอารมณ์นั่นเอง ตรงมูดน่ะทุกคนจะเห็นป้าว่ามันจะมีแบบว่าความสนุกพลังงานความหิว สุขอนามัย แล้วสังเกตไหมว่าพลังงานเรานี่คือแบบว่าลดลงไปไวมากๆเลยเห็นไหมแบบไวแบบไวเกิน เราเนี่ยถึงได้เห็นแบบว่าคนเป็นลมในแมปนี้ต่อหน้าต่อตาเยอะมากเลย ด้วยความที่แบบว่าเวลาแบบมูดมันหมดลงเนี่ย มันทำให้เราแบบเป็นลมไปเลยนะทุกคนนะ จะบอกว่าบ้านเพื่อนหลังนี้คือสวยมากเลยอ่ะ เป็นบ้านสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย ลองแบบว่ากดดูก่อนนะ เฮ้ย เสียงกิ่งคือแบบว่าไม่ได้ยินมานานมากอะใน Bloxburg อะอย่าบอกนะว่าเพื่อนไม่อยู่อะโอ้โห ขอเข้าไปเยี่ยมชมบ้านหน่อยไม่ได้หรอ อีกรอบนึงก็ได้อะตึงตึง ไม่อยู่นะ เพื่อนไม่อยู่บ้านนะโอ้โหเสียดายเลย แล้วตอนนี้เนี่ยมูดของพี่นิวก็จะหมดลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราไม่จ่ายเนี่ย เราจะเป็นลมไปต่อหน้าต่อตาจริงไหม แล้วอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่น Bloxburg อารมณ์เสียนั่นก็คือ สมมุตินะปกติเนี่ยยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถยนต์เนี่ยจะจอดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าพออัปเดตใหม่เนี่ยเราจะไม่สามารถจอดตรงไหนได้แล้ว เนื่องจากพี่นิวเนี่ยไม่ได้เล่น Bloxburg นานนะเราก็มีงบแค่ซื้อจักรยานนี่แหละแถมเป็นจักรยาน3ล้อ4ล้อ6ล้อด้วยโอ้โหเพื่อนโอ้โหแซงไปเลย <laughs> รถยนต์ยังแซงเราไปอีกอะคิดดูดิคราวนี้เดี๋ยวเราแบบว่าลองมาจอดจักรยานในเมืองนะดูนะว่าถ้าเกิดเราไปจอดที่มันไม่ควรให้จอดเนี่ยเราจะเสียเงินจริงไหมสมมุติว่าเราจอดตรงนี้นะอะตรงนี้ดูปึ๊บมามันจับเวลา5นาทีถ้าเกิดเราเนี่ยมาเอาจักรยานเราตรงนี้ไม่ทันเนี่ยรถจักรยานเราเนี่ยจะโดนแบบว่ารถเนี่ยยกไปเห็นไหมโอ้โห อัปเดตใหม่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไปจอดตรงไหนมันถึงเหมาะสมล่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบว่าไปจอดตรงที่มันเหมาะสมจะเป็นยังไงมาดูกันสมมุติว่าพี่นิวเนี่ยมาจอดตรง หน้าร้านใช่ปะดูดิว่าตรงนี้มันเหมาะสมไหมก็ไม่เหมาะสมมาทุกคนนะถ้าเกิดเราจอดตรงไหนแล้วมันขึ้นว่า5นาทีเนี่ยให้เราแบบว่ารีบเอารถเราไปจอดตรงอื่นเลยนะนี่ถ้าเกิดเป็นตรงนี้น่าจะเหมาะสมคิดว่านะมาจอดตรงเนี่ยตรงเป็นช่องรถน่ะทุกคนคิดว่ามันเหมาะสมไหมล่ะอ่ะมาดูกัน เห็นไหมตรงนี้จอดได้ตรงเนี้ยจอดได้ไม่ขึ้นนาทีด้วยแถมแบบว่าไม่เสี่ยงในการที่จะโดนปรับด้วยนะเอาแหละเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะลองแบบว่าทดสอบให้ทุกคนนะโดยการที่ไปจอดจักรยานตรงที่เขาห้ามจอดนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะสมมุติเราจอดตรงนี้นะอันนี้เป็นการแบบว่าทดลองทดสอบให้ดูนะอย่าทำตามมันทุกคนนะไม่งั้นแล้วก็เราต้องเสียค่าปรับแต่เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะลองให้ทุกคนได้ดูกันว่าถ้าเกิดเราเสียค่าปรับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคำเตือนการลากยานพาหนะเขาบอกว่าเราจอดรถไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะเสี่ยงต่อการถูกลากจูงได้ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2นาทีนะรถเราจะโดนยกแล้วมาลุ้นกันรู้สึกว่าตอนนี้มูดเราเนี่ยเริ่มไม่ดีและความเสี่ยงที่จะเป็นลม <laughs> มันก็จะขึ้นเตือนมาเลยว่าเราจะใกล้เป็นลมแล้วนะและอีกแค่ไม่กี่วินะจะมีคนมายกรถเราไปแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง4 3 2 1 0มาดูกันจักรยานเราไปแล้วยานพาหนะไม่ได้จอดอย่างถูกต้องดังนั้นมันจึงถูกลากกลับไปที่แปลงอ๋อรู้สึกว่าเราโดนปรับ265เหรียญนะถ้าเกิดเป็นจักรยานเนี่ยจะโดนแค่265เหรียญนะทุกคนนะถ้าเกิดเราไม่ยอมไปจ่ายค่าบินจักรยานเนี่ยเราก็จะไม่ได้จักรยานกลับมานะแล้วไอ้ตรงรูปบ้านเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจขึ้นมาเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเราเนี่ยมีบินต้องจ่ายค่าจักรยาน265เหรียญเห็นไหมเป็นการแบบว่าตอกย้ำว่าเราต้องจ่ายนะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราจะเป็นลมเนี่ยมันก็บอกเราว่าตอนนี้อารมณ์เราต่ำมากนะถ้าเกิดเราไม่เพิ่มอารมณ์เนี่ยโดยการจ่าย25เหรียญเนี่ยเราก็จะเป็นลมนะแต่คราวนี้พี่นิวจะไม่จ่ายนะ เป็นลมไปแล้วทุกคนในที่สุดเราก็เป็นลมไปแล้วภาพตัดมืดมัวไปหมดเลย แล้วก็นั่นแหละโหลดเกมใหม่ นี่เลยจะเห็นว่าเราอะไม่สามารถเนี่ยเอาจักรยานได้ทุกคนเห็นไหมเราต้องจ่าย265ก่อนเราถึงจะใช้จักรยานได้ <laughs> งั้นเราก็ยอมจ่ายแล้วกันนะทุกคนนะไหนๆเราก็แบบเป็นหนี้เขาแล้วนะเราก็จ่ายไปเอาไปทั้งชีวิตก็มีจักรยานแค่คันเดียวเนี่ยถ้าเกิดไม่จ่ายแล้วก็เราจะไปไหนมาไหนลำบากนะรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่อุ๊ยเป็นบ้านหรืออะไรอะ่ะเป็นบ้านที่ดูแบบมินิมอลมากเลยอะ่ะเดี๋ยวขอมาส่องบ้านเพื่อนคนนี้หน่อยดิอ่ะอุ๊ยจอดตรงนี้ไม่โดนนะนี่จอดตรงบริเวณบ้านจะไม่โดนนะแต่ว่าถ้าเกิดไปจอดแถวในเมืองเนี่ยโอ้โหหาที่จอดยากเพื่อนโอ้ยบ้านเธอน่ารักมากเลยอะ่ะเราไม่ได้เข้ามาใน Bloxburg นานขอเข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมจ๊ะจะเห็นว่าข้างบนบ้านเธอเนี่ยมีประดับไฟระยิบระยับแบบนี้ด้วยอะยังไงไม่อยู่เนี่ย ไม่อยู่หรอจ๊ะสงสัยไม่อยู่เนาะไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็อัปเดตต่อไปที่ทำให้ผู้เล่นไม่พอใจนั่นก็คือการแบบว่าเป็นพนักงานหรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าพี่นิวเนี่ยมาทำงานตรงนี้นะที่เป็นแบบว่าคนส่งพิซซ่าแล้วกันนะโอ้โหตรงนี้ก็จอดไม่ได้อีก <laughs> ตรงนี้จอดจักรยานไม่ได้อีกเดี๋ยวไปหาที่จอดจักรยานก่อนนะทุกคนนะงั้นเรามาจอดตรงนี้แหละนี่ตรงหน้าร้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจอดให้มันตรงเส้นให้มันอยู่ในเส้นแล้วกันนะก็จะไปจอดข้างเขาทำไมล่ะรถเขาสวยจะตายแล้วก็ทำการแบบว่าหยิบพิซซ่าไปส่งอะไรแบบนี้นะนี่โดยการแบบว่าใช้รถของเขาเราเนี่ยจะได้เงินจะเลยโอเคเจอแล้วเจอแล้ว เอาไปจ้า อ๋อบริการที่ยอดเยี่ยมขอบคุณนะจ๊ะรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่พอใจนะทุกคนนี่ให้เรามาดูตรงนี้นี่ปกตินะเวลาเราส่งพิซซ่าเนี่ยเราอะจะได้ราคา1ครั้งต่อ1ถาดใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนเป็นราคาต่อนาทีเหมือนกับว่าพอเราส่งพิซซ่าไปแล้ว1นาทีเนี่ยเราก็จะได้แบบว่ารับเงินสูงสุดได้แค่265เหรียญเห็นปะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแบบว่าราคาต่อถาดไงสมมติเราส่งถาดนึงเนี่ยเราอาจจะได้เป็น100เหรียญเลยก็ว่าได้เนี่ยพออัปเดตใหม่มันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันทำให้ชาว Bloxburg ไม่พอใจนั่นเองนะ สมมติว่าเราแบบว่าลองไปส่งคนนี้แล้วกันนะไหนว่าอยู่ไหนว่าโอเคอยู่นี่อ๋อใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะใช่ของเราหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่ <laughs> ของเราอยู่นู่นอยู่นี่ข้างๆกันปึ๊บมาส่งให้ไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราออกจากงานจะเป็นยังไงมาดูกันสมมตินะเราจะได้มาเท่าไหร่ปุ๊บเราก็จะได้มาแค่9เหรียญนะทุกคนเนื่องจากเราเนี่ยทำงานยังไม่ถึง1นาทีนะเพราะว่าทุกอาชีพตอนนี้คือแบบว่าการจะได้เงินนี่ก็คือต้องต่อนาทีไม่ใช่ต่อครั้งแล้วเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเงินขึ้นมายากกว่าเดิมด้วยบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้าของแมปถึงอัปเดตแบบนี้แต่ก็เป็นไปได้ที่เจ้าของแมปเนี่ยก็อยากให้ตัวแมปเนี่ยมันเล่นยากขึ้นหรือเปล่านะมันทำให้แบบว่าแมปนี้เนี่ยอารมณ์มันคล้ายๆเกม The Sims เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตในเมือง Bloxburg เนี่ยมันไม่ง่ายอีกต่อไป ทุกคนมีความเห็นกันว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับแมพ Bloxburg บอกเลยว่าอัปเดตใหม่นี้ ก็คงนานๆทีเข้ามาเล่นแล้วกันนะ บางทีเราก็อยากมีบ้านสวยๆใน Bloxburg เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าบ้านแต่ละหลังคือราคาแพงมาก แถมแบบว่าต้องมาทำการสร้างเองอีก ถ้าเกิดเรามีเงินมากพอ เราก็คงจะซื้อบ้านสำเร็จรูปสินะ อย่างเช่นเพื่อนคนนี้ก็กำลังทำการสร้างบ้านเขาอยู่ แต่ว่าไปที่ดินนายนี่คือใหญ่มากเลยอะเฮ้ยเพื่อน บ้านนายกี่ล้านเนี่ยเฮ้ย